One, two, three.
ขอให้อยู่ด้วยกันจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ พวกเรามาทานข้าวในงานสีชมพูค่ะ งานสีชมพูของครอบครัวค่ะ
ว้าว อันนี้เป็น lamb นะคะ อันนี้เป็นแกะนะคะ ขาแกะ เออ อันนี้เป็นอาหาร vegetarian นะคะ โอ้ อันนี้คืออะไร
อันนี้ starter เป็น crab
บอลบอล น่ากินไหม Stone Bath มาแล้วค่ะ ทุกคนกินอร่อยมาก ไม่เหลือเลย
Enjoy มาก
หมดแล้ว
กินอิ่มกันหมดแล้วค่ะ ตอนนี้มาดูของหวานกัน
อะไรนะ
เออ น่ากิน
Want both. That means she wants both.
You can have three course meal, darling.
โอ้
It's your wedding day. You can have five course meal, darling.
Come on, pick the yeah.
Oh, look at the creme brulee.
เว้ย Thank you. น่ารักจังเลย เย้ Come on. Come on. Yeah, one, two, three. Hip hip.